อยากจะทราบประวัติที่มาที่ไปนิดนึงค่ะว่าร็อคข้าวปุ้นนี่นะคะ
นะฮะ
อยู่วงการมากี่ปีแล้วคะเข้ามาอยู่วงการพศอะไรเล่นยังไงอะไรยังไงอยากรู้มาก
โอ้ ถ้าพูดถึงเนี่ยเล่านี่มันยาวเลยนะ
เล่าไม่เล่าก็เบียร์ก็ได้ค่ะนั้น
ถ้ายาวอ่ะ
252ยาวยาวจริง
ยาว
ยาวไหมฮะคุณต้น
ยาวยาวอยู่ประมาณ 7-8 นิ้วอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรารวมตัวกันต้องมี20กว่าปีคือ
อะไรวะเนี่ย ค่ะโอเค
เกิน25น่ะ
2523
โอ้น่าจะประมาณนั้นเราเป็นแบบว่าตลก
ตั้งแต่ปี 23เลยเหรอ
ยุค90น่ะ
ว้า
เนี่ยคือ
23
ยุค90ถูก
โอ้ WhatsApp
ซึ่งค่อนข้างจะนานแล้วแต่
นาน
โอเค
ว่ามันก็เปลี่ยนมาหลายๆคณะจนกว่าจะเป็นร็อคข้าวปุ้นเนี่ยมัน
ครับผม
ก่อน
ก็
ค่ะ
หน้านั้นก็เป็น
เป็นยุ้ยยิ้มสยาม
พี่ยุ้ยสยามถามผู้จัดการเราได้
สวัสดีท่านผู้จัดการเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้จัดการชื่ออะไรคะ
ธนาชัยครับ
ไม่ใครอ่ะผมก็ไม่รู้จัก
ใครวะ
มึงบอกเป็นผู้จัดการอะโถ
เฮ้ยงามไส้
ไม่รู้ ขี้แมว
หนีแล้วเที่ยวแล้วก็หนีไอ้บ้าเอ้ย
ไอเราก็ไหลไปตามน้ำนะคะโอเคเข้าเรื่องต่อ
ใครอยากยืนก็ยืนไป อยู่มานานแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นยุ้ยยิ้มสยาม
ใช่
อ๋อแล้ว
แล้วก็มาเป็นร็อคข้าวปุ้นเพราะร็อคข้าวปุ้นเนี่ยมาจากเพลงก่อน
โอเค ค่ะ
ไอ้เพื่อนหลังเขาเล่นอะไรกันวะ
มาเข้ากล้องนิดหนึ่งค่ะเข้ากล้องค่ะ
ไอ้พวกนี้เนี่ย
เดี๋ยวมาไม่ครบ
ครับผม
มาเข้ากล้องนิดหนึ่งโอเค
ตอนนี้เราก็ชื่อร็อคข้าวปุ้นเนี่ยมันมาจากการออกเพลงก่อน
ค่ะ
ของโฟเอสสร้างสรรค์
ก็เลย เราก็เลยมาใช้ร็อคข้าวปุ้นตอนที่เรามีอัลบั้มเพลงซึ่งเพลงมันดังแล้วก็เลยใช้ว่าร็อคข้าวปุ้นไปเลย
เยอะ
ก่อนหน้านี้เป็นยิ้มสยามนี่แหละครับ
ครับผม
ก็คือเซตเดิมเหมือนกันหมดก็เลยยึดคำว่าร็อคข้าวปุ้นมาตลอด
โอเค
ครับ
แล้ว character ของแต่ละคนเนี่ยเล่นเป็นอะไรยังไงกันบ้างคะมี character
ก็ส่วนใหญ่คณะเราก็เป็นเพลงอยู่แล้ว
เป็นเพลง
เล่นแต่เพลง
ก็เป็นวงดนตรีว่างั้นเถอะก็
สนุกสนาน แนวเพลงแนวเพลง
รับงานร้องเพลง
ใช่
ใช่
แล้วก็เล่นตลกก็เหมือนกับคณะหนูแหละหนูก็ทำคณะเอง
ก๊อปปี้เล่นหมด
ทำเพลง
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มก็ทำคณะเอง
ประมาณนี้
รับงานร้องเพลงแล้วก็มีตลกมาเสริม
ถูก สอดแทรก
วัดแซ่
คณะอะไรนะคณะ
ยุค ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะคณะหนูฝากด้วยนะคะพี่
ฝากก็ได้ฝาก
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยคณะทีมอะไร ดีเจทองกลับก่อน
โอเครู้เรื่อง
ประมาณนี้ไงฝากช่องพวกเราด้วยนะช่องของพวกผมเนี่ย
ค่ะแล้ว ฝากช่องพี่
ร็อคข้าวปุ้น Channel ใช่ไหม YouTube แล้วก็มี
ถูกต้อง
TikTok ด้วยฝาก TikTok ด้วย
ครับผม ค่ะ
ร็อคข้าวปุ้นวัยรุ่นยุค 90
โอเคได้
เข้าไปดู TikTok ก็ได้
ค่ะค่าฝาก200
เฮ้ย
ถ้ามีร็อคข้าวปุ้นต้องมีโลโก้ผู้จัดการ
ค่ะ ส
นี่
ครับผม
วัสดีครูใหญ่
ผู้จัดการมาเนี่ย
ใครวะ
ผู้จัดการก็นั่งละเมื่อยขาอยู่แล้ว
ใครแล้ว
คนนี้ใครคนนี้ใครเอามา
ใครอันนี้นักดนตรีพวกผมนะ
เอามา
อันนี้เรา backup นักดนตรีคนนี้บอกได้เลยไม่ได้ตีกลองอย่างเดียวนะครับผม
ให้หมด
ตีอะไรด้วยอ่ะ
ตีฉิ่งด้วยครับผมตอนนี้ยังโสด
อ๋อนี่ชอบดนตรีไทย
ดนตรีไทย
ชอบไหมดนตรีไทย
อ๋อ หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
อ้อม ไปสักแมตช์
ชอบของแปลกแลกอะไรกันนะ
ไปจัดไปสักแมตช์ อย่าไปล้อเล่นกับเขานะ ตีกลองแตกไปแล้วนะ
โอ้ เลยกองแตก
ครับผม
ไม่ได้ตีเลย
ไม่ใช่ชิงไม่ใช่ชิงอย่างเดียว
อันนี้นักดนตรีก็ไปด้วยกันหมด
เอา
ทีมงานแล้วก็มีประมาณ10 กว่าคนไป
ไม่ใช่ชิงอย่างเดียวนะกองก็แตกด้วยนะ
กลองแตกฉาบนี่เปิดหมดนะ
แหมมึงก็พูดเวอร์
เอาโปรโมทให้เพื่อน
โอเค อันนี้คนนี้ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อเป็ดครับผมเป็ดกีตาร์ครับ
เล่นกีตาร์
อ๋อกีตาร์นี่อะไรคะ
ตีชิง
อ้อมตีกลอง
อ้อมตีชิง
คุณโอ นี่มือเบสผมนี่
อันนี้มือเบส
โอ้
สุดหล่อนี่มือเบสครับ
มือเบส ค่ะ
ไปไหนก็จะไปกันนี่แหละ
ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
ถ้าชอบของแปลกแลกไลน์กันนะ
กูว่าแล้ว
เอาแล้วเนี่ยนี่หลอกค้ำวงวันนี้หลอกค้ำวง
เอาแล้ว
เอาละ
ไปไหนก็จะเป็น
เอาทางนี้เอา
จากตัวนี้
นี่คุณปูเป้
พี่เป้ โอเค
โอเคคุณกระจายกันแล้วเกินนะอยู่รวมๆกันกลัวอะไรเขาเนี่ย
เฮ้ยอยู่ให้รวมกันหน่อยเอ้ย
เราเยอะกว่าเขาเราก็ต้อง
สงสารตากล้องวิ่งตามอ่ะ เอาฝาก
ชื่ออะไรคนเนี้ย
คุณ
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมก็นี่ไงลูกชายของผู้จัดการผมตายครับ
สวัสดีผู้จัดการ
ทำทุกอย่างเขาเรียกว่าทำทุกอย่าง
ไม่นั่
ส่งไปทางนู้น
นไม่ไข่วะ
ก็ไม่รู้อยู่ๆกันเรากำลังถ่ายอยู่เขามายืนอยู่นี่
ไอ้อะแล้ว ไม่ใช่เดี๋ยวเรากลับมาขึ้นรถไปด้วยทำไงวะ
ก็เนี่ย
โอเคง่ายๆเดี๋ยวให้พวกนี้ทิ้งท้ายกันแล้วกันนะคะวันนี้ฝากผลงานได้เลยค่ะพี่
มาแล้วกันครับก่อนบ่ายคลายเครียดพวกเราก็ยังมีกัน
โอเค
ยังอยู่
อยู่ ช่อง Workpoint ของอาเป็ดก็ขอบคุณอาเป็ดด้วยแล้วยังนึกถึงพวกเรานะครับแม่ก็ติดตามผลงานได้ใน
โอเค ครับผมโอเค
YouTube แล้วก็ ช่องก่อนบ่ายด้วยกับพวกเราแล้วผลงานเพลงเร็วๆนี้ยังมีเยอะแยะ
โอเคเลย โอ
ปล่อยผลงานเพลงอีกอ้าวร็อกข้าวปุ้นฝากไว้ด้วย
เค ฝากได้
สักหนึ่งท่อน
หนูเป็นดีเจค่ะจัดรายการอยู่ก็ฝากได้
เดี๋ยวฝากด้วย
ฝากเปิดเพลงให้ด้วยแล้วกันนะ
ไม่เดี๋ยวไม่ยังไม่ได้โปรโมทยังมีเพลงเขาอยู่
เอาฝาก เอาโปรโมท
ฝากเปิดเพลงให้ด้วยแล้วกันจากดีเจต้นน้ำใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ฝากเพลงน่าเบื่อ น่าเบื่อ
ไป search
search ดู
เอาสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
ไม่กูในน่าเบื่อ
อ๋อเบื่อตัวเอง
เบื่อเมียครับผม
หนูก็เริ่มเบื่อเหมือนกันเบื่อพี่แล้ว
เบื่อไปให้
ไม่อ้อมทักแมทดิ ตีให้ฉาบเปิดดิ
ฝากไปเปิดด้วย YouTube แล้วกัน
ฝากไว้ด้วยเพลงน่าเบื่อนะคุณต้น
น่าเบื่อครับผม
ครับผม
ใน YouTube มีอยู่ไปเปิดฟัง
โอเคครับผม
ฝากไว้ด้วยนะเปิดด้วยนะ
ได้ค่ะคุณพี่ทำหน้าลิงก่อนนะลิง
โอเคขอบคุณ แล้วกูต้องเชื่อเขาด้วยนะ นะฮะขอบคุณผู้จัดการอีกครั้งนะฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณด้วยขอบคุณมาก
มึงก็ขยันส่งไปทางนู้น
เป็นผู้จัดการไม่ใช่ใครเป็นผู้จัดการของอีซูซุ
โอ้เหรอฮะ
นี่ดูแลอยู่
โอเค
ไม่เขาดูแลตั้งแต่เช้าเลย
นะ
ทั้งห้างเนี่ยหาทางออกไม่ได้อีซูซุเหรอ
โอ เคครับผมโอเค
อย่าให้รู้ว่าเป็นพ่อใครนะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะโดยเฉพาะ
โอเค ครับ
YouTube ไปกดกันนะคะทุกคน
อย่ามาใช้คุณแม่ขอร้องค่ะ
ชอบ กูละเกียดท่าเขานี่แหละ ไม่มีอะไรหรอก
แล้วกูต้องพากให้ด้วยนะ
พี่ทำหน้าลิงหน่อยทำหน้าลิงหน่อย
มึงก็เชื่อเขาเนาะ
ก็เขาสั่งกูก็ต้องทำนั่นแหละ
โอเคไปก่อน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะเย้